มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกจับตาอย่างหนักนะคะ หลังเพจดังออกมาเปิด ประเด็นข่าวเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รักนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์และนางเอกสาวณิชาณัฐณิชา ที่ถูกโยงว่าเป็นคู่รักในข่าวเลิกรากันนะคะ และมีเรื่องมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง โดยมีการบอกใบ้ว่าฝ่ายชายแอบไปคุยกับสาวอื่น ทั้งที่ฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งข่าวนี้ได้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางค่ะ โดยณิชาเคยให้สัมภาษณ์เรื่องราวความรักว่า ถ้ารักใครแล้วพร้อม support เต็มที่ค่ะ ณิชาเผยว่าเวลารักใคร และอยากให้คนนั้นได้แต่สิ่งที่ดี และพร้อมที่จะ support เขา ไม่ว่าอย่างไรก็ตามณิชาเป็นแบบนี้มาตลอด เวลารู้สึกดีกับใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้อง หรือว่าเป็นอะไรก็ตาม ก็พร้อมที่จะอุ้มชูค่ะ ใช้คำนี้ได้เลยนะ สมมุติเราเชียร์คนนี้มาก ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาเลย แต่เราก็อยากที่จะสรรเสริญผลงานของเขา ยิ่งเวลาเรารักใครจะชอบ support ชอบ take care เขามากๆค่ะ ความที่พี่โน่มีโปรเจกต์เยอะ ก็ยิ่งทำให้ณิชาเห็นตัวเองชัดขึ้นด้วยค่ะว่าจริงๆ ฉันชอบ support มากเลยนะ เมื่อก่อนเราอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากขนาดนี้ว่า ฉันชอบ support คนที่ฉันรัก แต่ช่วงที่ผ่านมาทำให้เห็นเลยว่า ฉันพร้อมมากๆ ที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณ ครั้งไหนที่รู้สึกว่าทุ่มเทสุดตัวณิชาเผยว่า ไม่รู้ว่าทุ่มสุดตัวคือแบบไหน แต่ก็น่าจะเป็นพี่โน่นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ได้ support เต็มที่มากๆ เพราะอย่างที่ทุกคนเห็นว่าโปรเจกต์เขามีทั้งว่ายน้ำเก็บขยะ อย่างตอนที่เขาตัดสินใจว่ายน้ำข้ามทะเลยอมรับว่าณิชากังวลมากๆ ซึ่งครั้งนั้นเป็นความรู้สึกที่มากกว่า support เขาทุกครั้งค่ะ เพราะเราต้องก้าวข้ามความกังวลของตัวเองเพื่อ support เขาจริงๆ จริงๆ ใจแรกแล้วเราไม่อยากให้เขาทำด้วยซ้ำรู้สึกว่าทำไมต้องเอาตัวเองไปแลกขนาดนี้ แต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เราก็พร้อมที่จะ support ซึ่งไม่ได้ห้ามให้เขาทำเพียงแต่เราต้องก้าวข้ามใจตัวเองให้ได้ก่อน ต้องก้าวข้ามความกังวล ความเป็นห่วงใดๆ ออกไปเพราะว่าณิชาเองชอบขวางกั้นความตั้งใจของคนที่เรา support อยู่ แม้จะเป็นสิ่งที่เราอาจจะค่อนข้างหนักใจ และเรารู้สึกว่าทำเพื่อสังคม แต่สิ่งที่ดีให้ธรรมชาติให้โลกใบนี้ จึงต้องก้าวข้ามความรู้สึกตัวเองไป เพื่อส่งพลังบวกแล้วก็แรง support ให้เขา เพราะเขากำลังเจอสิ่งที่หนักกว่า ฉะนั้นการก้าวข้ามตัวเองครั้งนั้น น่าจะถือว่ายากที่สุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ